สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรอีสานคนรักป่านะครับพาพี่น้องมาชมสวนเกษตรผสมผสานอีกแห่งหนึ่งครับ สวยๆครับพิกัดอยู่บ้านสังพอก
เขตบันเตยสังพอกค่ะ
เป็นบ้านเตยสังพอกเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าตำบลของมันติดติดกันนะครับตำบลสังเทิงอำเภอเดชจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม
ค่ะ
ครับผมเจ้าของสวนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแนะนำตัวกับพี่น้องให้หน่อยครับ
<chuckles> ค่ะ อ่า อ้อยนะคะ เอ่อ สวนเกษตร เอ่อ ผสมผสาน สวนกล้วยคุณโอ๊ตค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืมครับ
อันนี้ก็จะปลูกเป็นทั้งกล้วยแล้วก็ฝรั่งค่ะ สะสมแล้วก็จะมีพวกผลไม้อื่นๆด้วยค่ะ รวมๆ
ครับ
ค่ะ
อื
<chuckles>
มผสมผสานเนาะหลากหลายครับผม
แม่นค่ะเฮ็ดเฮ็ดหลายอย่างค่ะ <chuckles>
ครับผมตอนนี้เรากำลังฉีดฮอร์โมนให้มันครับ
แม่นค่ะ ฮอร์โมนกับกับปุ๋ยเกล็ดค่ะบำรุงต้นเพิ่นค่ะ
อืม
เพราะว่าฝนมันลงเนาะ ย้านเชื้อราเพิ่นมาขึ้นนะคะ
อืมครับ
ย้านคันเชื้อราขึ้นใบเพิ่นจะกูดหงิกเลยล่ะค่ะ บ่ บ่เป็นดอกบ่เป็นหน่วยเลย
โอ้ครับเราต้องฉีดตัวนี้ให้นำเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
เพราะว่าช่วงเดือนสองเดือนที่แล้วหนูตัด ตัดใบออก ตัดกิ่งออกหมดเลย เด็ดยอดทิ้งหมดเลย
อืม
<chuckles> ให้เหลือแต่กิ่งเลย
นี่บ่ครับ
อันนี้เตะแตกใหม่ค่ะ รุ่นนี้คือแตกใหม่หมดเลย
โอ้ เราตัดออกนี่เพื่อเฮ็ดหยังครับ
ตัดออกเพื่อแต่งบำรุงต้นใหม่ค่ะ เฮ็ดสาวเพิ่น
โอ้เขาเอิ้นว่าการทำสาวเนาะโอ้
แม่นค่ะ ทำสาวเพิ่นเพราะว่ารอบก่อนหน้านี้ฝนมันหลายเนาะค่ะแมงไหม้มันลงใบมันกูด
ครับ อืม
ค่ะ ไอ้ต้นนี้ประมาณ อ่า เดือนหนึ่งปีกับอีกหกเดือนค่ะ ประมาณนี้
นี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้
อ่า รุ่นนี้
หนึ่งปีหกเดือน
แล้วก็สิมีรุ่นไอ้รุ่นที่หนูลงใหม่นี่ อันนี้แปดเดือนค่ะ
ครับ
มีหอมบักหมี่ด้วยค่ะ <chuckles> บักหมี่อันนี้
โอ้นี่ครับ
อันนี้บักหมี่ทวายค่ะ กำลังบ่ทันงามปานใด
โอ้
ลงได้ปีกว่าเหมือนกัน
โอ้ต้นนี้
รุ่นแรกจะปีหกเดือนหมดเลยค่ะ
ต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยแล้วเนาะ
แม่ค่ะ
อืม
อันนี้แปดเดือน กิมจูค่ะ
กิมจูแปดเดือน
แม่ค่ะ ฝรั่ง อ่า
อืม
เม็ดไร้เม็ด อ่า เม็ดน้อย
ครับอืม
นกก็ อ่า ทำเองด้วย แล้วก็แฟนประเทศซอยเนาะ <chuckles>
ครับ
ส่วนมากแฟนเพิ่นจะวันหยุดเสียของกับสิซอยเพิ่นวันธรรมดานะคะ
อืมครับผม
มีหอมบักม่วง บักม่วงก็มีทุกสายพันธุ์ค่ะ
ม่วง
อันนี้สามฤดู
บ่ครับ โอ้
แต่วันช่วงนี้หญ้าหลายน้อยนึงก็เราทยอยออก
ครับเนาะ
ค่ะ อันนี้เพิ่งจะลงได้หนึ่งเดือนค่ะตัวนี้
หายาก
อันนี้กิมจูเหมือนกัน
อ๋อ
บกล้าเล่นพันธุ์อื่นค่ะ มันมันเล่นยากนิดนึง ก็เลย
ครับ
ทดลองกิมจูก่อน
อ๋อ
อันนี้หนึ่งเดือน เพราะว่าหนูเพิ่งลงเอ่อวันที่สิบหกตุลาก็พอดีครบเดือนพอดี <chuckles> ค่ะ
ครับ อืม
อันนี้แปดเดือนเหมือนกัน
อืม
อันนี้ส้มโอนี่พันธุ์นี่นี่
ฮ้วยคือเป็นดอกเร็ว
ดอกคัก <chuckles> เป็นเอ่อ
ป๊าด
ส้มโอทองดีค่ะเอามาจากบันแผวผ่านเพิ่น
โอ้ ครับ
ค่ะเพราะว่าแม่เพิ่นมาจากสมุทรสาครมันก็มาให้นะคะ
อืม
ดอกดกดกปีนี้บ่เบิ่งก็ว่าสิจับลูกบ่ค่ะจับลูกก็สิค้ำกิ่งให้เพิ่นอยู่นะค่ะ
ครับ โอ้ ต้นน้อยน้อยแต่ว่าดอก ดก แรงครับ
แม่ค่ะ
สิได้กินหน่วยมันละคราวเดียวนะ
มันก็สิมีมีส้มโอหลายพันธุ์อยู่ค่ะอยู่สวนนี่จะเป็น
อืม อืม
พันธุ์ทองดีก็มีแล้วก็สายน้ำผึ้งขาวสายน้ำผึ้งค่ะต้นทางนู้นก็ออกดอกเหมือนกัน
ครับ
ค่ะแล้วก็มี
อืม
ละมุดมีทุกอย่าง
ที่เนาะครับ
ค่ะมีละมุดอันนี้อินทผลัมค่ะเพาะเม็ดเดี๋ยวต้องรอดูอีกว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ผสมผสาน อ๋อ ครับ
ค่ะ
ผสมผสานอีหลีครับพี่น้องครับ <chuckles> มีเบิดเด้อครับ
อันนี้อันนี้ละมุดกระสวยมาเลยค่ะลูกยาวๆใหญ่ๆค่ะ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
อันนี้ต้นนี้ก็ปีหกเดือนเหมือนกัน
ครับ
อ่า
พื้นที่ตรงนี้แต่กี้มัน มันเป็นหยัง เป็นไร่นาบ่ครับ
เป็นไร่นาค่ะเป็นโพ่นเป็นแบบโพ่นปลาใหม่ธรรมดาเลยนะคะแล้วแม่เพิ่นกะแม่เพิ่นกะถมเนอะคือมาไปปลูกพริกปลูกแตงตะกี้
มา อืม ครับ
สมัยแม่เฮ็ดแต่พริกแต่แตง
อืม
ค่ะแล้ว
มันก็เลยมาเปลี่ยนเป็นแบบผสมผสาน
แม่คือหนูกลับมาอยู่บ้านเพิ่งกลับมาได้สามสามปี
ครับ ครับ
ปีแรกก็ไปเฮ็ดงานอยู่บารินก่อนเริ่มต้นมาเฮ็ดแตงน้ำเพลินบ่ไหวค่ะตกโลละสองบาท
อืม ครับ โอ้
ค่ะก็เลยเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนไปไปสอบทำงาน
ครับ
แต่ว่าได้ได้แฟนผู้หนึงหนูหนูก็สอบติดแล้วแต่ว่ามีมีน้องก็เลยได้อยู่บ้าน
อืม
ก็เลยเริ่มต้นมาปลูกแถวแรกค่ะคือปลูกกล้วยนี่แหละ
อืม
เริ่มต้นจากแม่เพิ่นปลูกผักแล้วหนูก็ขยายออกเป็นปลูกหญ้าปลูกหญ้าให้งัวเลี้ยงงัวค่ะ
ครับ อ๋อ คือตอนนี้เราจะเน้นกล้วยหลักหลักเลยเนาะ
แม่ค่ะกล้วยนี่ก็คือ
กล้วยหลาย เป็นที่
ออกทุกอาทิตย์ออกทั้งนอทั้งทั้งปีแล้วก็ลูกค่ะ
อืม
ขายได้ตลอดเพราะว่านอกล้วยนี่ก็ขายนอละยี่สิบบาท
ครับ
ค่ะมารับถึงสวนอ่ะสิบห้าบาท
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดปลูกด้วยขายด้วยอ่าคือรับจ้างปลูกให้เขาด้วยก็จะยี่สิบห้าบาท
โอ้
ค่ะ
อือ ๆ ๆๆ
พอสมัครเขาสิจ้างแล้วก็ปลูกเลย
กล้วยน้ำ กล้วยน้ำว้าเนาะครับนี่เนาะ
แม่ค่ะกล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง
อ
พื้นบ้านนะคะแล้วก็มีจะปากช่องปากช่องจะอยู่ฝั่งนู้น
ืมครับ โอ้ย
ค่ะ
หัวมันหลายตั่วหนิ
อันนี้สละอินโดค่ะตัวนี้
นี่บ่ครับ
จะมีต้นใหญ่กว่านี้คือฝั่งนู้นค่ะต้นนู้นจะอยู่อายุหนึ่งปีอันนี้เขาจะประมาณหกเดือน
อืม ครับ
อ่ะตัวนี้เพาะเม็ดเหมือนกัน
โอ้ แบบปลูกแบบเพาะเม็ดเลยเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะนี่อันนี้ก็เต็มต้นคือกันค่ะดอกเพิ่น
นี่ครับ นี่ ม่วงเพิ่น
อันนี้เป็นอ่าน้ำดอกไม้เหมือนน้ำดอกไม้บานเท่านะคะที่เพิ่นมักกินกันอันนี้แถวนี้อายุแปดเดือนหมดเลยค่ะพวกเนี้ยนี่คือแปดเดือนแต่แต่เอาลูกแล้วทำเพิ่งจะเอ่อเก็บลูกปีแรก
น้ำดอกไม้เนาะ อืมครับ ครับ
ค่ะ
โอ้ สีดาเพิ่น
เพราะว่าคันคันมันบ่ถึงแปดเดือนหนูก็บ่อยากเก็บหน่วยมันโลน
ครับ อืม
เพราะว่าเฮาห่อไปมันก็โลนถิ่มซื่อๆเสียดายของอันนั้นนะคะ
ครับ เพิ่นได้ค้ำไว้ อืม นี่ครับ
ถ้าค้ำกิ่งยอดจะแตกดีมากค่ะ ถ้าค้ำแบบค้ำกิ่งให้เขาขึ้น
อืม เรามีวิธีบ่ครับเฮ็ดจั่งใดสิให้มันเป็นหน่วยหลายนะครับ เทคนิคอิหยังบ่บักเกี่ยวกับบัก
อันไหนคะ
บัก บักฝรั่งสีดานี่ครับ
อ๋อ
เราสิ
อ่า ส่วนมากคนสิมักยูเรียค่ะ นิดนึง
อืม
ยูเรียแบบเดือนละเทื่อก็ได้นิดนึงค่ะ เพราะว่า
ครับ
แต่ว่าหนูจะใส่ยูเรียพร้อมขี้งัวพร้อมแล้วจะรสชาติมันจะหวาน
อ
ลูกค้าจะติดืใจ
ม
คือคนในบ้านนี่ถามหาตลอดค่ะว่ามันหวาน มันบ่คือเหมือนในตลาดที่ว่า รสชาติมันจะออกจืดนิดนึงจังซี่นะคะ
ครับ อืม ครับผม
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นสิเน้น เอ่อ เน้นอินทรีย์เขาผสมนำ
อืม
ค่ะจะมีน้ำหมักจุลินทรีย์ด้วยตัวเนี้ยค่ะ เวลาก่อนห่อ
ครับ
จะให้ลูกมันดก
อืม
ค่ะ แต่ตอนนี้ <laughs> ทำได้แค่นี้ก่อน เพราะว่าเจอพายุฝนหนักมากค่ะ
อ๋อ ครับกำลัง
อันนี้แปดเดือนหมดเลย
พัฒนาไปเรื่อยเรื่อย
ใช่ค่ะ
ครับผม
ถ้ามาปีแรกๆอะค่ะ กล้วยจะแบบโอ้ย
งามเนาะ
กล้วยนี่คือครบทุกแถวเลย แล้วก็จะยังไม่ได้ออกขายจะเยอะมากจะมีทั้งกล้วยนาค
อืมครับ
คือกล้วยทับทับทิมสยามอะค่ะ
ครับ โอ้ มีหลายสายพันธุ์เนาะนี่เนาะ
ใช่ค่ะ จะอยู่ฝั่งโน้น แต่ว่ายังมันยังไม่สวย
อืม ครับ ๆ
ถ้าจะเป็นเครือยาวๆทางโน้นจะเป็นปากช่องค่ะ กล้วย
อืม โอ้ต้นกล้วยเพิ่น
ค่ะ
สูงดีครับ
บักลำไยก็มีเด้อค่ะ บักลำไยบักเงาะมีครบ <laughs> ค่ะบักเงาะบักเงาะนี่สิลงสวนลางสวนไม้เพิ่งถมไป
มีครบเบิดทุกอย่างครับ โอ้
ค่ะ อันนี้จะเป็น อ่า บักนาวแป้นพิจิตรค่ะ
อืม
น้ำน้ำร้ายหน่วยกระดก
โอ้
ค่ะ
นี่ครับ เต็มเลยครับ หน่วยมัน
อันนี้เอ่อส้มโอสายน้ำผึ้งแต่ว่าว่าท่านเป็นดอกเป็นหน่วยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ อันนี้ถือฝนเล่นเล่นหลากนิดนึง
อืม อืม
นี่บักซิดา อันนี้ก็ปีปีหกเดือนค่ะซ้ำกัน
อืม
ถ้าข้างหลังนี่สิสิขึ้นไว้น้อยๆนึง <laughs> พออยู่ในโฮมค่ะ
ครับ
อันนี้กล้วยพระเทพพันเตี้ย
อืม
แต่ยังไม่ออกเครือเดี๋ยวทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
โอ้มีหลายสายพันธุ์นี่กล้วยเพิ่นเนาะ
ค่ะ จะมีทั้งน้ำหอม
อือ สวนเพิ่น
เนี่ยบักละมุดก็เริ่มส่วนมากจะเป็นเพาะเม็ดค่ะแบบแบบว่าไม่ค่อยมีทุนด้วย
อืมครับ
ค่ะ อ่าจะเป็นเพาะเม็ดแล้วมาลงทั้งอินทสละอินทผลัม
ครับ
อันนี้จะเป็นสละเนื้อทรายค่ะ เนี่ยจะคนละพันธุ์
อืม
นี่ เนื้อสีน้ำตาลนะคะ ออกออกอมเปรี้ยวค่ะ
โอ้ ครับ
แต่ถ้าเป็นสละอินโด จะเป็นออกเนื้อขาวๆนะคะทำเป็นสละลอยแก้ว
อืม โอ้ กล้วยเพิ่นครับพี่น้อง
<laughs> กล้วยข้อหัก
โอ้ ออนซอนแรงครับ <chuckles>
ค่ะหน่อหน่อไม้ก็มีทั้ง
โอ้
กิมซุงแล้วก็สางหม่นค่ะ มีทั้งหมดเลย
อืม นี่ครบเบิดทุกอย่างครับ เจอฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ครับ เอนลงมา พู้นทางพู้นก็หน่อไม้ครับ ทางพู้นก็มีหนองปลาพร้อมเนาะครับเนาะ
แม่ค่ะ มีน้องปลาลงปลาไว้ค่ะ
อืม
ทั้งปลานิ่นปลาดุกค่ะแล้วก็ผักผักตบชวาก็เอามาถมโคนต้นไม้นี่นะคะ
อืม ครับ
ให้มันเป็นปุ๋ย
ครับ โอ้
ค่ะ
สุดยอดครับ หลากหลายครับพี่น้องครับ
<laughs>
เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเรื่อยๆเด้อครับ มื้อนี้มันมันค่ำแล้วครับ
ค่ะ
มา
อันนี้พุทราสามรสก็มี
อืม นี่ครับ อืม เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับ อ่า ที่เฮ็ดได้ลงตัวผสมผสานหลากหลายแรงครับพี่น้องครับ
อือ
อืม
หญ้าเฮาก็หญ้าจั่งซี้เฮาก็รกแล้วก็กองกองไว้ไปให้งัวค่ะ
ครับ
ง่ายๆแบบงัวก็กินดีพร้อม <laughs> เพราะว่ามันบ่ค่อยมีสารเคมีนะคะนมบ่ค่อยได้อันนี้เดือนหนึ่งจะฉีดครั้งหนึ่งเพื่อบ่ให้มันแมลงมันมาเล่นดอกไม้ดอกอันนี้เพราะมันกำลังออกดอกนะคะนี่
อืม ครับ
เนี่ยพอทำสาวปุ๊บออกดอกสิหลายค่ะ ดอกนี่ออกออกทุกกิ่งเลย
อืม การทำสาวก็คือเราตัดยอดมัน แล้วก็ปิดใบออกบ่ครับ
ตัดตัดกิ่งค่ะ กิ่งไหนที่มันเป็นกิ่งเฒ่าเนี่ยเอาออกเลยค่ะ
ตัดกิ่ง กิ่งเฒ่านี่ออกเลย
แม่ค่ะสมมติจังซี่นี่คันบ่แตกแล้วหนูตัดเลย
อ๋อ ตัดออกเลย
ค่ะ แต่ตอนนี้เพิ่นยังยังยังบ่ทันเฒ่า
ครับ
ถ้าคันยอดจังซี่นี่ คือปล่อยค่ะ เอาไว้ค้ำใหม่ให้มันเพิ่นแตกใหม่
อืม ครับ
แต่คันเป็นกิ่งปลายนี่นับไปเลยค่ะหาหกขอเด็ดยอดให้เพิ่นแตกออกข้างอีกเทื่อนึงแม่นค่ะ
อ๋อเด็ดยอดเนาะ
วิธีเด็ดยอดเนี่ยจังซี่นี่หนูสิหนูสินับแล้วนี่หาคอหนูก็เด็ดเลย
อืม ครับ
ค่ะ มันมันบ่เป็นดอกให้เฮาแล้วค่ะ
อ๋อ
แม่นค่ะแต่มันสิเป็นแตกยอดซื่อๆยอดมันสิยาวไปเรื่อยๆเฮ็ดให้
อือ ๆ ๆ ๆ
เหมือนเฮ็ดให้มันเป็นต้นมันเป็นพุ่มนะคะ
โอ้
ค่ะ
ครับ
อันนี้นั่นคือการเด็ดยอดค่ะ
อืม
เด็ดยอดห้าข้อ เอาดอกสามข้อค่ะ
อืม โอ
เวลาทำ
้ มีหลักการครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
เอาไปใช้เลยครับ สูตรเพิ่นครับ
มีบักหมากเตี้ยก็มีเด้อค่ะ
อืม
หมากเตี้ยอะไรเอ่อ
ออนซอนสวนเพิ่น
บักนาวหลายเม็ดพี่ค่ะบักกล้วยปากช่องนะคะเบิ่งงามงาม
โอ้
ปากช่องจะอยู่ส้นนี่บ่เลยขายดีค่ะค่ะหวีหนึ่งพอขามาลักก็ยี่สิบห้าบาท
อืม โอ้
นี่ค่ะยี่สิบบาทก็แล้วแต่เพิ่นสิให้ค่ะ
โอ้ย ต้นสูงแรงเนาะครับเนาะปากช่อง
ค่ะต้นสูงเมื่อวานก็ขายออกไปหาเครือก็ตัดต้นนอนแซวอยู่ค่ะ
อืม ครับ โอ้
ชมพู่ก็มีน้อยหนาเกษตรอินทรีย์สองเอ่อเกษตรสองค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ ตัวนี้
อืม
อันนี้ปีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ปีหนึ่งเหมือนกันค่ะ ตัวนี้
อืม อืม
กล้วยหอมค่อมหอมเตี่ยมีเบิร์ดค่ะสวนนี้
โอ้ แสดงว่ามีหลายสายพันธุ์เนาะกล้วยนี่เนาะ
แม่ค่ะคืออยากกินหยังนกก็ปลูก <laughs> แต่ว่าพอปลูกแล้วมันก็มีคนอยากกินน้ำก็ก็ได้ขายให้เพิ่นน้ำค่ะ
ครับ ครับ โอ้
ทุเรียนร่องละค่ะบ่ทันบ่ทันรอดปานใด
อืม ครับ อ้าว เราก็ทดลองเป็นการวิจัยไปในตัวเนาะครับเนาะ
ค่ะ นี่ค่ะเอาลงเอาลงหลายเมื่อวานค่ะเมื่อวานพอขาเพิ่นเขามาเอา
ครับ อืม
ก็ขายง่ายค่ะพอขาเขามาเขาพ่อเขาหูจักเขาก็เขามาเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะกล้วยทับทิม อันนี้ก็ขายดีหวีเล็กๆนี่ยี่สิบห้าบาท
บ่ครับ
พอได้อยู่ค่ะ พอได้ค่าขนมให้น้องอยู่
โอ้ โอ้นี่บ่ครับ
ค่ะ แม่ค่ะ เครื่องเอ่อเครื่องงามเขาก็มีทั้งคน
ต้นนี้กล้วยนากบ่ครับนี่
แม่ค่ะกล้วยนาคกล้วยแลบ้านเฮาล่ะค่ะแต่ว่ารสชาติมันจะแซ่บกว่ากล้วยไข่
อ๋อครับ อืม นี่ครับกล้วยนากเนาะ อืม อืม
อ่าโซ่ทางผีก็เป็น
ครับ
หนูได้หนูได้มาจากสมุทรสาครนอเดียวค่ะ เอามาลงได้หลายกอคือกัน <laughs> ลูกเพิ่นก็ขายแพงเติบอยู่นี่ห้าสิบบาท
โอ้ อืม ครับ อันตัวอยู่ในกระบะนี่อิหยังครับเนี่ย
อันนี้ปลูกผักไว้กินค่ะ
พืชผักสวนครัวเราเนาะ
แม่ค่ะสวนครัว เป็นพวกต้นหอมผักกาด
ครับผม อ่า โอเค สุดท้าย อยากให้ฝากพี่น้องเราแหน่ว่าถ้าอยากมาเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานคือเรานี่ เราต้องมี อ่า วิธีการหรือมีการเตรียมตัวจั่งใดแหน่ครับ ถ้าจะมาเฮ็ดอะครับ
ค่ะ เอ่อ คัน คันคือว่าผู้ อ่า ไผอยาก อยากมาเฮ็ดสวนนะคะ ก็คือ หนึ่ง เตรียมทุนค่ะ <chuckles>
ทุนเนาะอันดับแรก
แม่นค่ะ คือทุนคันคือทุนน้อยน้อยก็เป็นคือสวนหนูนี่ค่ะ
ครับผม
เพราะว่า
ครับ
ค่อยเป็นค่อยไปเดือนละต้นสองต้น มันบ่ มันบ่แม่นตูมเดียวที่ลงคือเขานะค่ะ
ครับ
สอง ใจ ใจมักนำ
ใจมักนำ
ขยัน
ครับ
ลงเช้าลงแลงได้แฮ่งดีค่ะเขามัก
ครับ
แฮ่งดูแลเขาดีดีแฮ่งงาม
อืม
แม่นค่ะ ใจต้องเพียรแหน่น้อยหนึ่ง <chuckles>
ครับ
ค่ะ
โอเค บัดบัดนี้ถ้าพี่น้องเราอยากมาเยี่ยมชมสวน
ค่ะ
สามารถเข้ามาเยี่ยมได้บ่ครับ
ค่ะ เขามาเยี่ยมได้ตลอดค่ะ
ครับผม มีช่องทางการติดต่อบ่
อ่า มีค่ะ เฟซบุ๊ก
ครับ ชื่อว่าจั่งใดครับ
ค่ะเฟซบุ๊กของสมยศชาวปทุมค่ะ
สมยศ ชาวปทุม
ค่ะ แล้วก็นุสริยานามบุ เอ่อ ชาวปทุมเหมือนกัน
อ๋อ สองเฟซบุ๊กเนาะ
ค่ะเพราะว่าสองคนค่ะ เอ่อ เพราะสิเวลาลงก็สิลงข้อมูลพร้อมกัน ค่ะ
ครับผมมี
ติดต่อผ่านเฟซบุ๊กได้เลย
เฟซบุ๊กหรือมีเบอร์โทรบ่
ค่ะ มีเบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดห้า หกแปดสองแปด ค่ะ ของแม่ อ่า แม่ออโต้ค่ะ
ครับผม โอเคครับผม วันนี้ขอบ
สวนคุณโอ๊ตนะคะ <chuckles>
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ครับ
<chuckles> ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม นี่ครับเป็นอีกตัวอย่างสวนหนึ่งนะครับ เป็นผสมผสานหลากหลายอีหลีนะครับ มื้อนี้มันค่ำก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับผม ต้น ต้น ผมออนซอนต้นกล้วยเพิ่นแรงครับ มันหลายแรงครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ โอเคครับ มื้อนี้เกษตรอีสานคนรักป่าพ้อกับพี่น้องส่ำนี้ครับ เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ